สวัสดีครับ ผมยิ่งยศส่งเสริมสกุลสุขนะครับ คือจุดเริ่มต้นไอเดียของผมเนี่ยจริงๆแล้วมาจากที่ว่าผมเป็นคนที่สนใจในเรื่องของเทคโนโลยี ไอ โอ ที ต่างๆนานาอยู่แล้ว แต่ว่า background ของผมเนี่ยจริงๆคือไม่ได้เป็นในส่วนของ เทคนิคมาก ผมก็จะเล่นอุปกรณ์ ไอ โอ ที ต่างๆนานาที่เกิดขึ้นมาครับ แล้วก็พยายามจะไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็รู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอเดียของผมเนี่ยเวลาเราทำเราจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ แล้ว ประกอบกับครั้งหนึ่งที่ผมได้ไปสัมมนากับของพระนครเหนือฮะเขาก็จะมีในส่วนของว่า จริงๆส่วนที่เทคโนโลยีที่ทางพระนครเหนือเขามีเนี่ย เขาสามารถเอาไปแก้ไขให้เกษตรกรได้ แต่ว่าโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยในประเทศไทยของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะผลักดันไปให้ถึงที่สุดได้ เจ้าหน้าที่หรือนักศึกษาต่างๆที่ให้คำปรึกษาผมเนี่ยที่สอนในสัมมนาต่างๆเนี่ยครับเขาจะบอกว่าส่วนใหญ่เขาจะได้แค่ให้คำปรึกษา ซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ตอนนี้ที่ในเมืองไทยมีประมาณ เก้า ล้านราย เก้า ล้านครัวเรือนนะฮะ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการทำเกษตรกรในเรื่องของเทคโนโลยีที่ไม่สามารถเอาไปนำไปใช้ได้ ผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมติผมสามารถทำเป็นแพลตฟอร์มฟอร์มหนึ่งในการจับคู่เกษตรกรกับทางเทคโนโลยีที่ทางมหาลัย หรือทางสถาบันการศึกษาต่างๆในแต่ละเขตพื้นที่ของภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางหรือภาคอีสานเนี่ยแล้วสามารถให้ทางเกษตรกร เข้ามาเข้าถึงเทคโนโลยี ไอ โอ ที ตรงนี้ได้เนี่ย ก็จะเป็นจุดที่ดีมากเพราะว่า สามารถที่จะเอาตัวเทคโนโลยีเนี่ยไปเพิ่มผลผลิตของเขา แล้วก็ลดปัญหาเรื่องการผลิตที่มีผลผลิตที่เสียหาย สุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วผมก็มีความ vision ของผมเนี่ย aim ก็คืออยากจะให้เกษตรกรเนี่ยสามารถปรับ ปรุงในการ ผลิต ผลิตผลการเกษตรของเขาเนี่ยได้ดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอยากจะให้เกษตรกรเนี่ยยกระดับอย่างที่ทางรัฐบาลได้พูดจริงว่าเป็นเกษตรกร สี่จุดศูนย์ แล้วสุดท้ายเนี่ยเกษตรกรที่เป็นหนี้เป็นสินหรือว่าสูญเสียพื้นที่ในการ ทำงานของเขาเนี่ย ก็น่าจะลดลง ก็จะอาจจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในเมืองไทยให้ดีขึ้นได้ด้วยครับ